มื้อนี้สิพาไปกินแนวแซ่บพี่น้องนี่ครับนั่นคือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่ในราคาไม่แพง ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นพี่น้องเนี่ย กินให้เบิ่งเลยเนี่ยเนี่ย นี่ครับร้านนี้ครับเตี๋ยวแอดอุบลก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าอ้วนพิกัดร้านครับอยู่ติดกับถนน ถ้าตรงไปอีกหน่อยเดียวนี่มันก็สิฮอดตลาดฮักมูลนะครับ หม่องจอดรถก็มีให้ นะมันเป็นทางลัดไประหว่างเอ่อเข้าไปในเมืองอุบลเฮาครับเอาเนี่ย อันนี้เป็นหม้อน้ำซุปครับ อยู่นี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดคือร้านอื่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดประมาณว่าเอ่อหม้อใดเป็นเนื้อก็คือเนื้อหม้อใดหมูก็คือหมูครับบ่ได้เฮ็ดร่วมกันครับ แยกครับเพิ่นแยกแยกครับเพิ่นบอกว่ามันจังสิบ่ตีกัน มันจังสิแซ่บ เพราะแต่ละเนื้อแต่ละอย่างมันจะมีรสชาติของมันที่ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะเพิ่นมือหันเพิ่นเทลูกชิ้นเนื้อลงไปในหม้อครับนี่ ฝั่งนี้เป็นน้ำตกครับบัดนี้น้ำตกหมูครับเลือดหมูครับนะหม้อฝั่งทั้งทั้งขวามือนี่เป็นหมู ทั้งนี้จะเป็นหมูครับนะ นี่อันนี้เป็น ที่ลูกค้าสั่งไปอันนี้นี่ครับนี่ถ้วยเส้าห้าบาทครับพี่น้อง นี่สั่งไปหลายเลยโอ้พากันกินหลายเนาะ อ่ะ บ่ว่ากันแล้วแต่มัก คนกันหลายๆครับพี่น้อง ขนาดผมมาช่วงค่ำๆแน่ละคนก็ยังบักหลายนึงแต่ของก็ใกล้สิเบิดแล้วเด้อ ผู้ใดอยากกินแบบหลายๆกินแบบจุกๆกินแบบมีของให้เลือกหลายๆก็มาตั้งแต่ยามกลางเว็นพุ่นล่ะครับอ้าว นี่ และที่สำคัญครับร้านนี้ผมบอกเลยว่าอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือแม่ค้างามครับ
ไอ้ปากหวานนะเจ้า
แม่นครับแม่ค้างามครับบอกบ่ผิดแล้วครับแม่ค้างามครับเด้อหยอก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 อ่ะ พอเฮ็ดแล้วก็สิไปเสิร์ฟได้บาดนี้ผู้สาวไปเสิร์ฟละบาด นี่ครับอันนี้เป็นหม้อของอันน้ำซุปอันหม่องฟังหมูนะครับถ้าฟังหมูจะเป็นแบบนี้ นะ อยู่นี่ก็มีบริการน้ำพร้อมครับนี่ มีน้ำแบบขวดมีให้มีขนมพร้อมแก้เผ็ด แล้วแต่มักอยากกินแบบใดก็มาหยิบเอานะ กากหมูกะถ้วยละเก้าบาทครับ ไม่แพงนี่กากหมูเฮ็ดเองตัวนี้หรือว่าสิเป็นกากหมูแบบสำเร็จรูปครับก็มีให้ แล้วก็มีพวกกากหมูหนังปลาอันนี้เป็นแคบหมูอ่าไร้น้ำมันเออแคบหมูแคบหมู ครับพี่น้องแคบหมูนะ นี่ครับเมนูอาหารก็มีให้เลือกสรรหลากหลายอย่าง บ่สิเป็นเนื้อสดเนื้อเปื่อยตับเนื้อลูกชิ้นนะครับเนื้อหมกบ่หมกก็มีนะหมูแซ่บบ่แซ่บก็มีว่าซั่นเถาไปอ่ะราคาก็ตามนี่ครับมักอันใดก็สั่งอันนั้น ผักสดกับบริการตัวเองครับผมนี่น้ำดื่มสั่งพนักงานครับนะตักเองบ่ได้แอร์ทำการสั่งเมนูกันเดี๋ยวคืนก่อนจะข้าวหนึ่งเขียนยังดีบ้าเอ้ยกินอย่างดีเนาะเอออ้าวเขียนแล้วแล้วก็ยื่นเราบัดนี้
อ่าอันผู้สาวครับคือเป็นตาหักแท้ครับขอยืนเมนูด้วยครับอ้าวอ่า อันนี้เนาะอ้าย
อ่ะ หิวน้ำครับบัดนี้ เลยสิขอสั่งไอ้น้ำยังว่าเอาน้ำนี่ละกันอัญชันน้ำมะนาวอัญชันนี่แหละอ้าว
ได้ค่ะถ้าจะข้าวเด้ออ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดียนตักให้แล้ววะอ้าวถาครับผู้สาว
มาแล้วค่ะแล้วแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำค่ะมาแล้วค่ะอือ
ขอบคุณหลายๆครับ เอาเดี๋ยวสิขอทำการซิมก่อนเอาหลอดอยู่ไสโอโอผีหลอดอ๋อหลอดอยู่ผีเด้อพี่น้อง ผู้ใดมากก็อย่าลืมเด้อหลอดอยู่นี่เด้ออย่าไปถามน้ำเขาเด้อเหรอเอาเสียบจูจะทำการซิมแบบปานีตดูดจนอ้ายอ้ายสมมันหวานสดชื่นครับสดชื่นดีครับสุดยอดครับเยี่ยมมิลิอ่ะอ่ะเอามาส่งแล้วลืมไทยวันไทยบ่ทันนะเอาเพิ่นเอามาส่งแล้วผู้สาวแม่ค้านี่ข่อยอยากมากินคู่มือเลยล่ะแม่ค้าตะหักนั่นนะเอ๊ะ
อันนี้แคบหมูค่ะนี่เด้อค่ะนี่
อ้าวขอบคุณหลายๆครับเนี่ยเอามาสองอันโลดอ้าวกินเบิดบ่ล่ะเอากินอันเดียวก่อนก็ได้วะนี่ครับหน้าตาที่ผมสั่งไปอันนี้จะเป็นเกาเหลาร่วมครับผมแล้วก็เป็นถ้วยน้อยตัวจะเป็นวุ้นเส้นครับถ้วยเส้าหาบาทตัวนี้อยากลองกินเบิ้งครับเพื่อบ่อิ่มก็สิกินเกาเหลาเติมนี่เพิ่นแพ็คแบบนี้เลยครับอันกาบหมูอันแคบหมูหรือว่าไผสิเอาแบบนี้ก็มีครับแบบหนังปลาแห้งแบบหนังปลาเอียงกรอบหนังปลาแซลมอนบอกครับว่าหนังปลาทอดแล้วก็สิมีเกี่ยวกับแคบหมูไร้น้ำมันแล้วแต่มักเด้อจ้าอ่ะอันดับแรกบ่ทันซิมดอกสิทำการปรุงเลยสิขอเติมน้ำตาลสักหลายเติบ
ไอ้ก็เติมหลายแถมที่บ่เป็นเบาหวาน
บอกก็อยากกินแนวหวานๆเนาะก็เลยเติมน้ำตาลใส่โอ้เอากินโหลดละบาดนี่เดี๋ยวหาน้ำส้มก่อนเทน้ำส้มจุดเอาน้ำส้มก็คือน้ำปลาแต่มันสีเข้มอยู่บ่น้ำส้มบ่นั่นเดี๋ยวแม่นบ่นั่นเทน้ำส้มลงไปเอาใส่บักพริกเติมไอ้ยานบ่เผ็ดนะใส่ไปโหลดนี่ครับปรุงแล้วเรียบร้อยครับหน้าตากับประมาณนี้น้ำสีดำๆจังสิล่ะมันบ่ได้บูดเด้อพี่น้องมันเป็นสีของพริกแล้วก็พวกเครื่องมันต่างๆครับนี่เส้นเส้นวุ้นเส้นผมมากินวุ้นเส้นครับผมว่ามันนุ่มดีนะพี่น้องแล้วแต่คนมักผู้ใดอยากกินเส้นหยังก็สั่งเอาเด้อครับเพิ่นมีทุกเส้นครับเอามาดูแบบใกล้ๆแบบกระชั้นชิดมาพี่น้องเด้อมากินกันเด้อพี่น้องเอ้ยสามสองหนึ่งเอออืมโอ้สีสมากครับมันสีเผ็ดครับแต่ว่าแซ่บครับบักพริกนี่แนะนำอย่าใส่เติมนะครับเพราะว่ามันเผ็ดมาอยู่แล้วครับอันลูกชิ้นหมูอืมนุ่มนุ่มนุ่มครับนุ่มเด้งดีหอมครับขอสดน้ำมันก่อนดูเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวขอเอาเอาเสียนไม้ก่อนเนี่ยมาเด้อพี่น้องมาครับวุ้นเส้นคำโตโตโอโอนะจ๊ะเอออืมเออชอบเว้ยสุดยอดอันนี้เนื้อหมูครับเนื้อหมูครับมาสามสองหนึ่งพร้อมแล้วก็ไปกันเลยพี่น้องนี่เนื้อหมูก็นุ่มดีครับเป็นหมูนุ่มแบบดีเลยโอ้เริ่มสิเหงื่อแตกแล้วครับโมเมนต์ฮอนได้ครับเผ็ดครับพี่น้องสดน้ำมันก่อนดูเอาขอน้ำซุปดูดิสามสองหนึ่ง ไอ้ใส่น้ำอันอันนั้นหลายโพดข่อยใส่น้ำส้มหลายโพดมันส้มพี่น้องแต่ก็แซ่บอยู่มากินอยู่ส้มๆหวานๆเอ้าบาดนี้ถ้วยสองเติมมันแคบหมูลงก่อนอันนี้เป็นแคบหมูแบบที่เพิ่นเฮ็ดมาเองอะนะครับ ที่เพิ่นพากันทอดเอง แบบอ่าแบบสำเร็จรูปกับมีครับที่ใส่ในถุงนะไผสิเอาก็อยากลองกินเบิ่งก็กินเบิ่งผมอยากผมกินเบิดผมเลยสิกินแค่อันเดียวเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเอาสามสองหนึ่งสิพร้อมเข้าปากแล้วเด้อบาดนี่หมูหยังก็แคบหมูยำนี่แตกขอบๆเลยอืมเหงื่อก็เริ่มสิแตกแล้วพี่น้องบ่ได้ฮ้อนครับเผ็ดบักพริกเผ็ดแห้งครับถ้วยนี้บ่ได้ปรุงเลยครับบ่ได้ปรุงแล้วกินเบิ่งแล้วก็เฮ้ยรสชาติไม่ได้แย่เลยนะคือรสชาติของร้านคือเขาเอามาแบบเป็นรสชาติที่กลางมากแบบบ่เผ็ดบ่เปรี้ยวบ่เค็มบ่หวาน สามารถกินได้แบบบ่ต้องปรุงเลยคือเอาง่ายๆคือว่ามันแซ่บอยู่น้ำซุปก็หอมดีพี่น้องเสียอย่างเดียวครับเผ็ดโพดครับผู้ใดบ่มักกินเผ็ดเนี่ย say goodbye เด้อครับบ่ซั้นก็บอกเล่าว่าอย่าใส่บักพริกเด้อครับแต่ว่าแคบหมูกรอบแห้งครับบ่มันเลยครับพี่น้องบ่มันครับกรอบดีครับกรอบดีครับเดี๋ยวเติมน้ำอ่าน้ำนี่น้ำซุปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะกินน้ำซุปซื่อๆบ่คือไว้ดอกกินลูกชิ้นพร้อมเอ้านี่ละพี่น้องมาใส่นำกันอืมเออทางที่ดีบ่ต้องปรุงดีกว่าครับผมว่าพอดีแหละครับบ่ปรุงเนี่ยแซ่บเลยครับอ้าวอันนี้คำใหญ่ๆเลยเป็นเนื้อเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นเนื้อครับพี่น้องเนี่ยเนื้อเน้นๆเนื้อกับแคบหมูครับหอมหอมพร้อมที่จะยัดลงปากแล้วสามสองหนึ่งมาเด้อจวดบาดนี่อืมโอ้ยฟินแซ่บครับอืมแซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้ก็สิแปลกตาในจักหน่อยเพราะว่าผมตัดผมมาใหม่เมื่อวานนี่ครับก็เลยสิเป็นหัวลุ่นๆเนี่ยนะคิ้วกับบากพร้อมอ้าวสุดยอดแซ่บอีหลีครับกินไปกินมาเบิดถ้วยแล้วบาดเนี่ยนะพี่น้องสุดยอดเลยห้าขวดเจอกันใหม่ครับ